โดยท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับท่านได้ไปเล่นทางเว็บไซต์ PlayOK โดยท่านเป็นหมากดำนะครับ พบกับคู่ต่อสู้หมากขาว เรตติ้งประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ เรามาดูว่าในเกมนี้จะสนุกสนานขนาดไหน มีแต้มเด็ดแต้มใดที่จะพาพวกเราไปรับชมและศึกษากัน ไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ยจอสี่ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคอห้า คู่ต่อสู้ปูเบี้ยยอสี่ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยงอห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยยอสี่ไปยอห้า อาจารย์นกกระจิบหลบเบี้ยขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นจอสอง อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นคอหก ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกเบี้ยที่งอห้า อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยขึ้นมากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ยงอสี่ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาคนขึ้นมาชอชิงเจ็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นเป็นม้าเทียม อาจารย์นกกระจิบลำเลียงคนขึ้นมาจอหก ฝ่ายคู่ต่อสู้ยันเบี้ยชอช้างสี่ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาคอเจ็ด คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นชอชิงสอง อาจารย์นกกระจิบลำเลียงเม็ดขึ้นมางอหก ฝ่ายคู่ต่อสู้ลำเลียงเม็ดขึ้นจอสาม อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอเจ็ด คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นคอสอง อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาจอเจ็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนมาที่คอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยขอหกมาขอห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นขอไข่สอง อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยสูงขึ้นมาคอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้ยันเบี้ยไว้ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยกอหกมากอห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นฉอชิงสอง เกมนี้เป็นม้าเทียมมาตรฐานปะทะกับม้าโยงขวาโคนขุนพลเดี่ยวของอาจารย์นกกระจิบนะครับ ส่วนฝ่ายคู่ต่อสู้ถูกเบี้ยสูงมรณะ เบี้ยที่คอสี่นะครับ ทำให้มีพื้นที่ในการเล่นน้อยนะครับผม เรามาดูว่าถ้าเป็นหมากทรงนี้อาจารย์นกกระจิบจะมีวิธีในการบุกโจมตีคู่ต่อสู้อย่างไรนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมางอเจ็ด ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือกอมาที่ฉอชิงหนึ่ง จะบุกทางด้านปีกขวานะครับ อาจารย์นกกระจิบ ทำท่าจะซ้อนเรือครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำคนขึ้นชอช้างสาม อาจารย์นกกระจิบซ้อนเรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยโคนมาป้องกัน อาจารย์นกกระจิบกินแลกเบี้ย คู่ต่อสู้นำเบี้ยริมขึ้นไปกิน เมื่อถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบโชว์แต้มเด็ดนะครับนำเม็ดขึ้นมาแลกกับเบี้ยครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเม็ด อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยเข้ามากิน คู่ต่อสู้จะชวนอาจารย์นกกระจิบทะเลาะนะครับปูเบี้ยชอชิงสี่ขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยชอช้างห้าเข้ามากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เม็ดแลกเบี้ย จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบ บุกสวนคู่ต่อสู้ด้วยการส่งเบี้ยงอห้ามางอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้เม็ดกินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้นำโคนเข้าไปแลก อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจหงายเบี้ยไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกหลบม้าไปที่ชอช้างสาม พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบโชว์สุดยอดแต้มเซียนนะครับนำโคนเส้นแลกกับเบี้ยคว่ำ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินโคน อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมางอห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งโคนขึ้นไป จะตอบโต้อาจารย์นกกระจิบนะครับเปิดคลองเรือ อาจารย์นกกระจิบ หงายรุก ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบขุนมาที่คอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุนครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือไปรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนลงไปที่คอแปด ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือรุก จะแลกเรือหนึ่งลำนะครับ อาจารย์นกกระจิบไม่ยอมนำขุนขึ้นนะครับเลือกถอยโคนไปปิด จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำม้านะครับหลบขึ้นไปไล่เรือ อาจารย์นกกระจิบไม่กลัวว่าจะเสียเรือนะครับนำเรืออีกลำมากดดันคู่ต่อสู้ มายึดคลองสองไว้นะครับผม จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำม้ากินเรือ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมารุก คู่ต่อสู้หลบ อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาซ้ำรุกจนอย่างสวยงามครับผม อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ยคอห้า อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอชิงสี่ คู่ต่อสู้ปูเบี้ยงอห้า อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาชอชิงสาม คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นคอหก อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาชอชิงสอง ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบลำเลียงเม็ดขึ้นมาจอสาม คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาชอชิงสอง ฝ่ายคู่ต่อสู้ลำเลียงเม็ดขึ้นงอหก อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอสอง ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นชอช้างเจ็ด การพัฒนาโคนแบบนี้ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับในปัจจุบันส่วนมากจะขึ้นโคนตรงๆนะครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาเป็นไม้โยงขวาครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาขุนขึ้นด้วยครับชอชิงเจ็ด เมื่อท่านอาจารย์นกกระจิบมองเห็นว่าขุนคู่ต่อสู้อยู่มุมนี้นะครับเป้าหมายชัดเจนคือตีขุนนะครับจึงส่งเบี้ยตัวนี้ขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาที่ คอแปด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยอีกตัวขึ้นมาครับ คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นจอเจ็ด เป็นไม้โยงขวาโคนเทียมเม็ดนะครับส่วนโคนด้านข้างเป็นโคนนอกแบบ ส่วนอาจารย์นกกระจิบเปิดในรูปของไม้โยงขวามาตรฐานนะครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาขุนขึ้น คู่ต่อสู้นำเรือมากดขุนครับ อาจารย์นกกระจิบไม่กลัวตากดครับผมบุกโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยการส่งเบี้ยชอช้างห้าขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกกินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยริมเข้ามากิน จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกเบี้ยไล่ม้า ต้องการจะเจาะบุกหน้าบ้านอาจารย์นกกระจิบนะครับ ในจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบครุ่นคิดอยู่หลายวินาทีนะครับ ตัดสินใจใช้ม้านะครับเข้ามากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้ยังยืนยันแผนเดิมครับจะระเบิดหน้าบ้านอาจารย์นกกระจิบจึงส่งเบี้ยตัวนี้ขึ้น แต่ทว่าจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบมองเห็นแต้มบุกโจมตีคู่ต่อสู้ครับ ตัดสินใจใช้เบี้ยกินเข้ามาหงาย ฝ่ายคู่ต่อสู้ต้องใช้โคนเข้าไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับมารุก ถ้าคู่ต่อสู้หลบขุนโคนจะขาด บังคับคู่ต่อสู้ถอยโคนมาปิด จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบส่งม้าที่ฉอชิงสามนะครับมารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนถอยลงมาครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรืออีกลำไปซ้อนครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกเบี้ยที่ฉอชิงสี่ในจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบมีแต้มห้าทีรุกจนนะครับผม พี่น้อง เอฟ ซี ลองฝึกคิดในจังหวะนี้นะครับหมากขาวจะบุกหมากดำอย่างไรห้าทีรุกจน กดหยุดคลิปก่อนนะครับแล้วตั้งใจฝึกคิด เมื่อพร้อมแล้วมาดูพร้อมกันครับผม อาจารย์นกกระจิบใช้เรือกินโคนนะครับรุก ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไปกินเรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก เป็นทีที่สองนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ตาฉอชิงแปดอาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุกเป็นทีที่สามคู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ชอช้างแปดอาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุกเป็นทีที่สี่คู่ต่อสู้หลบขุนเข้ามุมอาจารย์นกกระจิบนำเรือรุกจนเป็นทีที่ห้าครับผมฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นชอชิงสองอาจารย์นกกระจิบพัฒนาคนขึ้นมาชอชิงเจ็ดคู่ต่อสู้ปูเบี้ยจอสี่อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาคอเจ็ดคู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นจอสามอาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาจอเจ็ดคู่ต่อสู้พัฒนาคนขึ้นจอสองอาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคอห้าคู่ต่อสู้พัฒนาคนขึ้นคอสองอาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยงอห้า คู่ต่อสู้ปูเบี้ยฉอชิงสี่ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาเป็นม้าโยงขวาครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นฉอชิงสาม อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมางอหก คู่ต่อสู้เดินเบี้ยขอสี่ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอช้างห้า ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือมาที่ชอชิงหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอเจ็ด คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นงอสอง เป็นม้าโยงขวาโคนเทียมเม็ดนะครับปะทะกับม้าโยงขวาโคนผูกเม็ด อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาชอช้างหก คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นขอไข่สาม ฝั่งขาวจะเรียกรูปนี้ว่าม้าโยงขวาบรรลือโลกนะครับส่วนหมากอาจารย์นกกระจิบเป็นม้าโยงขวาอิทธิฤทธิ์ อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นวังใน คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นวังนอก อาจารย์นกกระจิบนำเรือยอมาที่ฉอแปด ฝ่ายคู่ต่อสู้เล่นเบี้ยคอสามไปคอสี่เรียกว่าเบี้ยบ่อพรางนะครับ อาจารย์นกกระจิบโจมตีเม็ดคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปไล่ม้าอาจารย์นกกระจิบ มาดูว่าเมื่อถูกเบี้ยบ่อพรางอาจารย์นกกระจิบจะแก้อย่างไร อาจารย์นกกระจิบถอยม้าลงไปที่งอแปด ฝ่ายคู่ต่อสู้บุกสวนอาจารย์นกกระจิบที่จอห้าครับไล่เม็ด มาดูว่า ถ้าถูกคู่ต่อสู้ทิ่มเบี้ยสวนกลับแบบนี้นะครับจะมีวิธีในการเล่นอย่างไร อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยสูงนะครับกินเม็ดหงาย คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาโจมตีโคนคู่ต่อสู้ครับจะกินโคนรุกฆ่ากินเรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยโคนมาผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบกินฉีกเบี้ยครับที่ฉอสี่ ฝ่ายคู่ต่อสู้กินต่อ อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยกินเบี้ยสูงของคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเบี้ยเข้าไปกินไล่เม็ด จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบปักโคนขึ้นมาครับ คู่ต่อสู้กินเม็ดหงาย อาจารย์นกกระจิบนำโคนเข้ามากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรืออีกลำนะครับมาที่จอหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกเข้ามา คู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่ยอสอง จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบกินเบี้ยคู่ต่อสู้ครับคู่ต่อสู้กินตอบ อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุก คู่ต่อสู้หลบขุนมาผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบได้กินเบี้ยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งม้าไปจะกินเบี้ยรุกฆ่ากินเรือ อาจารย์นกกระจิบผูกครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยไปไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบถอยม้าลงไป ฝ่ายคู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาครับ คู่ต่อสู้ปักโคนไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาคอหก ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปชอช้างสี่ อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาไล่ม้าครับ คู่ต่อสู้ถอยม้าลงมาชอชิงสอง จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาไล่ม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้กินแลกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากิน คู่ต่อสู้นำเรือออกคลองครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาซ้อนโจมตีโคน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือขึ้นไปผูก อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมางอสี่โจมตีโคนคู่ต่อสู้ อาจารย์นกกระจิบนำโคนปักเข้ามาครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินม้า อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปครับ อาจารย์นกกระจิบกินม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือไปรุก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาจอหก ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้ม้ากินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเรือกินโคนรุก คู่ต่อสู้หลบขุนลงมาที่กหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุก คู่ต่อสู้หลบขุนขึ้น อาจารย์นกกระจิบใช้เรือรุกจนอย่างสวยงามครับผม เป็นท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นฝ่ายชนะคู่ต่อสู้ไปได้นะครับ